เธอต่อให้เขาจะทะเลาะกันแต่เราก็จะต้องเรียนจีนต่อไปนะ วันนี้เจเจจะมาสอนคำว่า根本เช่นตอนที่นางเอกพูดว่า根本不可能
根本不可能。
根本不可能ใส่根本มาทำไม根本เป็น adverb ที่อยู่ใน HSK5 ซึ่งส่วนใหญ่จะเอาไว้เน้นรูปประโยคปฏิเสธแปลว่าไม่เลยไม่โดยสิ้นเชิงประมาณนี้ ถ้าเราไปดูรากศัพท์เนี่ย根คำเดียวก็แปลว่าราก本ก็แปลว่าต้นตอของมันอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้น根本พอไปบวกกับรูปปฏิเสธมันเลยเน้นการปฏิเสธว่าไม่จุดๆๆตั้งแต่รากตั้งแต่ต้น ซึ่งน้ำเสียงของมันเนี่ยก็จะกลางๆค่อนไปทางแรงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊มีอีกคำหนึ่งจะมาเสนอ ถ้าเราต้องการให้มันสุภาพมากขึ้น soft ลงมาอีกสักหน่อย ดังนั้นเจ๊ขอเสนออีกคำหนึ่งคือคำว่า完全完全เป็นศัพท์ที่อยู่ใน HSK4 完全คือ completely อ่ะคือทั้งหมดโดยสิ้นเชิง ซึ่ง完全สามารถเอาไปบวกรูปประโยคปฏิเสธก็ได้我完全不知道ฉันไม่รู้เลยอย่างเงี้ยไม่รู้เลยจริงๆนะ完全ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องนะ我完全不知道ต่อไป完全สามารถใช้กับประโยคบอกเล่าธรรมดาทั่วไปได้ค่ะ เช่น我完全同意เฮ้ยฉันเห็นด้วยกับเธอ100%เข้าใจแล้ว เราไปดูบทเขาเต็มๆกันเถอะ
你以为你假装忘记了过去的一切，我们之间的结就能解开吗？我告诉你，根本不可能，根本不可能。
เจเจขอความเห็นของทุกคนซะหน่อย ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด เราจะปฏิเสธว่าอะไร ระหว่าง我根本不知道这件事หรือ我完全不知道这件事จริงๆมันตอบได้ทั้งคู่แหละ แต่ว่าทุกคนลองหาเหตุผลว่าอันไหนมันเหมาะสมกว่ากัน กล่าวหาเลยนะ ตอบมานะทุกคน บ๊ายบาย